สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการซิมมัน Channel วันนี้เราจะมาสอนการทำปกคลิปกันนะครับผม หรือที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ครับผม มันจะเป็นหน้ารูปครับผม โดยการที่ผมจะใช้แอป LINE CAMERA อย่างแรกเราต้องโหลดแอปนี้ขึ้นมาก่อนครับผม แล้วมันก็จะมีให้เลือกอย่างนี้ครับผม แล้วโหลดมามันจะไม่มี setting ให้ในไลน์ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อันนี้ก็คือเราก็เนี่ยครับผม ตอนแรกเราได้ล็อบบี้หน้านี้มาอยู่ แล้วเราก็กดคลิกซ้ายที่มันมี เอ้ย คลิกขวาที่มันมีลูกศร แล้วคลิกเข้าไปที่ Paint แล้วก็เขาจะมีให้เราเลือกภาพพื้นหลังครับผม แล้วก็เลือกครับผม แต่ทุกครั้งผมจะใช้นะ เนี่ยผมมันจะมีหลากหลายรูปลายมากครับ ใครอยากรู้ก็มาโหลดแอปอันนี้เอาเอง โอเค แล้วก็กดแต่งรูปครับผม การแต่งไอเนี่ยผม แล้วเวลาเราถึงนี้ปุ๊บใช่ไหม เราคลิกไปที่รูปกรรไกร เพื่อรูปภาพครับผม อันนี้ก็คือที่ผมเคยแต่งมาแล้ว ประวัติ มันก็คือประวัติที่เราเคยแต่งมาครับ โอเค อันแรกเราต้องหาภาพครับผม ซึ่งภาพผมก็หาได้แล้ว เนี่ยคือคลิปใหม่เรายังไม่ได้ถ่ายครับผม แต่แค่เราแค่เข้าไปแคปภาพ เนี่ยผมว่าเนี่ยโคตรไฮไลท์ ก็คือมันสามารถเลือกได้ผม จะเอากลมเหลี่ยมเพชรอะไรหัวใจได้หมด มันจะได้หมดครับผม อันนี้ก็คือหัวใจแล้ว เราก็สามารถเลือกได้ตามหลากหลายรูปแบบ เป็นรูปหน้าคนก็ได้ เนี่ยผม แต่ถ้าเป็นผม ผมจะเลือกอันนี้ครับผม เวลาเราตัดต่อรูปภาพอะไรอะที่แบบว่า เราจะมารีวิวอะไร เราใช้รูปวาดที่ผมอยากทำว่าวาดเป็นไง วาดก็เป็นอย่างเงี้ยครับ พยายามทำไงก็ได้ผมให้มันมาจบที่สีเขียว ตอนนี้มันแดงอยู่ เนี่ยผมมันจะจบรูปเขียวเงี้ย แล้วกดคลิกปุ๊บ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราก็กดต่อไป แล้วมันก็จะให้เราวางข้างนอก ซึ่งเราจะทำไอเนี่ยผม นี่ กดต่อไปเลย แล้วมันก็มีให้เราเลือกกรอบ ซึ่งกรอบก็เลือกกัน กรอบมันก็จะเป็นแบบว่าภาพพื้นหลังครับผม แต่กรอบเราจะเลือกเป็นอย่างนี้ อย่างสีเหลืองอะเพราะมันสวยดี แล้วเราก็มาจัดตั้งครับผม จัดตั้ง ถ้าสอนเร็วก็ต้องรีคลิปดูครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับผม เราก็เลือกรูปกี่รูปก็ได้ครับ ตามที่เราถนัด แต่ผมจะสองรูปพอครับ อันนี้มันสามารถใส่คำอะไรได้ สามารถทำรูปคู่แฟนก็ได้ แต่ก็คือว่าโทรของผมมันทางแอปเขาจะไม่เด้งหรอก แต่โทรศัพท์ผมอ่อนครับผม มันก็เลยจะเด้งเอง ซึ่งก็ไม่เป็นไรอะ อยากถามว่าเด้งเองแล้วมันจะกลับมาไหมมันจะไม่กลับมาเลยครับผม เพราะนั้นเราก็ เกี่ยวเครื่องนะครับผมว่าเครื่องมันจะดีไหมเครื่องผมมันไม่ดีมันเก่าแล้วมันก็เลยมีการหลุดเล็กน้อย แล้วเราก็มา จัดตั้งใหม่ นั่นละ แล้วเราก็ต้องมาตัดเขา เนี่ยหลุดอีกแล้วครับ ก็ทำอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ เนี่ยผมเดี๋ยวเราจะลองทำลายอย่างนี้มั่ง แล้วเราก็ต้องมา ปรับครับผมปรับว่าเราจะต้องเอาอันไหนดี มันจะมีให้เราปรับขนาดครับผม ขนาดไหนใหญ่เราก็สามารถปรับให้มันเล็กได้ โอเค นี่ละมั้ง โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็สามารถตกแต่งได้อะไรได้หลากหลายรูปแบบ นี่ มีสามารถเลือกรูปหัวใจได้ด้วยครับ นี่แต่เราไม่เลือกครับผมเราจะ ภาพนี้เราจะใช้เป็นภาพปกคลิปใหม่ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ถ่าย แล้วเราจะใช้เป็นตัวอักษรนะผมสามารถเขียนอันนี้คือประวัติที่ผมพิมพ์มา นี่คือข้อความ ก็แน่นอนนะผมว่าเราจะต้องประวัติเพราะเราเคยเขียนไว้แล้ว อันนี้เราก็ เราสามารถปรับตัวหนาได้ สีแดงๆ ฉูดฉาด ใครพูดเร็วก็สามารถรีคลิปไปดูได้ นี่ติดหรือแหก เราก็ยังไม่ได้ถ่ายกะเราถ่ายแต่เนี่ยเราแคปมาก่อนแล้ว แคปเสร็จปุ๊บเราก็กะลูกกากบาทไปนี่เราก็เสร็จแล้ว แล้วปุ๊บเราก็กดไอ้ตรงรูปไอ้เนี่ยไอ้ตรงลูกศรชี้ลงแล้วก็ขีดข้างล่าง ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปเลย เราก็ต้อง ผมว่าผมผิดอะไรเล็กน้อยครับ เราต้องมาตัดแบบใหม่ครับผม เพราะว่าอันนั้นมันบวกขึ้นบวก 4 ซึ่งมา อ้าว หลุดอีกแล้ว ก็ทำอย่างภาพนั้นนะครับผม ก็ทำอย่างนั้นแหละครับ แล้วเราก็กดเซฟที่ลูกศรนั่นแหละ ก็ถ้าสอนเร็วไปก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผม ก็ให้ดูคลิปเอาครับผม วิธีการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรมากครับผม 1 นาทีก็อาจจะเสร็จได้ สำหรับวันนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย